สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับน้องตาลนะคะ กับช่องเปิ้ลที่ดินชะอำนะคะ แล้วก็ที่ดินชะอำหัวหินนะคะ วันนี้น้องตาลพามาอยู่ที่ ตำบลนายางอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ก็พามาดูที่ดินอันนี้นะคะ ข้างซ้ายมือของน้องตาลนะคะ เป็นที่ดิน2งาน 45 ตารางวานะคะ ที่ดินติดถนนลาดยางนะคะ เส้นหลัก ไปชะอำได้ออกเพชรเกษมได้นะคะ อยู่ใกล้เขานางพันธุรัตน์นะคะ ทางด้านหลังของน้องตาลนี้นะคะ ก็เป็นวิวเขานางพันธุรัตน์นะคะ แล้วที่ดินอันนี้นะคะ ห่างหาดชะอำนะคะ 7 กิโลเมตรนะคะ ตัวเมืองชะอำ 8 กิโลเมตร แล้วก็หาดบางเกตนะคะ 5 กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ ตลาดนัด CJ หรือว่าเซเว่น โลตัสโกเฟสนะคะ เพียง 4 กิโลเมตรนะคะ ที่ดินแปลงนี้ถมแล้วนะคะ ถมติดกับถนนเสมอกับถนนลาดยางเลยนะคะ ตามรอยถมเลยนะคะ ที่ถมที่รถจอดนะคะ ที่ดินนี้สวยมากสำหรับน้องตาลนะคะ สร้างบ้านก็ได้หรือจะทำอะไรที่ทุกคนอยากจะทำก็ได้นะคะ ติดถนนเส้นหลักนะคะ รถสัญจรวิ่งผ่านไปมานะคะ ตลอดเส้นทาง ทางซ้ายมือของน้องตาลนี้นะคะ ออกไป ถนน หนองตะพดได้นะคะ ออกชะอำได้ หรือว่าจะไปถนนเลียบชายฝั่ง ก็ได้นะคะ ทางขวามือของน้องตาล จะไปออกถนนเพชรเกษมเพียง 3 กิโลเมตรนั่นเองนะคะ ออกเพชรเกษมตรงตลาดนัดนิคมนะคะ นิคม ของเทศบาลนายางนะคะ ตลาดนัดเทศบาลนายาง ป่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปข้างในนะคะว่าดินเป็นยังไง มันถมเป็นดินลูกรังไว้นะคะ ก็ดินแน่นค่ะ ไม่มียุบนะคะ อันนี้ไม่ต้องถมอีก สามารถสร้างบ้านได้เลยนะคะ หรือว่าใครอยากจะ ถมให้บ้านมันสูงกว่านี้ก็ได้นะคะ ที่ดินจะลึกตามรอยถมเลยนะ แล้วก็จะมีรั้วอยู่ข้างที่ด้วยนะคะ ทำรั้วไว้แล้วนะคะ พื้นที่โดยรวมบรรยากาศหรือว่า หมู่บ้านก็คือไม่ได้เปี่ยวนะคะ โอเคทุกอย่างสำหรับน้องตาล เพราะว่ามีเพื่อนบ้านและเพื่อนบ้านก็ใจดีด้วย เป็นมิตรนะคะ นี่นะคะ ตามรอยถมแค่นี้นะคะ สุดขอบที่ดินประมาณนี้เลยนะคะ โอ้ยโดนอะไรทิ่มอ่ะหนามทิ่ม น้องตาลโดนหนามทิ่ม นี่นะคะหลัก อันเล็กนะคะ อ่ะ นี่นะคะ หลักหมุด นี่ดูวิวฝั่งนี้นะคะ ทางด้านหลังน้องตาลนี่ วิวสวยมาก วิวเขานางพันธุรัตน์นะคะ ข้างหลังสวยมากค่ะ โอเคค่ะ ใครสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ2 งาน 45 ตารางวานะคะ ราคา 2 ล้านบาทนะคะ เมื่อต้นคลิปน้องตาลยังไม่ได้พูดนะคะ น้องตาลอาจจะมีลืมนิดนึงนะคะ2 งาน 45 ตารางวา 2 ล้านบาทนะคะ ที่ดินติดถนนลาดยาง เป็นแปลงสวยงามนะคะ ใครจะซื้อไว้เก็บไว้วันหน้าจะเอาไว้กินกำไรก็ได้นะคะ อันนี้หลักหมุดนะคะ วันหน้าโอกาสที่จะมีการปรับราคาขึ้น มันจะขึ้นอีกเยอะนะ เพราะว่าที่ดินมันติดถนนลาดยาง แล้วก็ติดถนนเส้นหลักด้วย ราคามันไปได้ไกลกว่านี้นะคะ ไปวันหน้าอาจจะไปได้ไกลกว่าราคา2 ล้านนี้ แต่ตอนนี้ที่ว่าขายนี่คือเจ้าของเขาร้อนเงินนิดนึงนะ ก็เลยต้องขายจำเป็นต้องขายนะคะ ค่ะ ใครสนใจที่ดินแปลงนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ แอดไลน์ที่น้องตาลขึ้นไว้ให้นะคะ วันนี้น้องตาลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องตาลด้วย ไปแล้ว บ๊ายบาย